จะโต้ตอบผู้หลักผู้ใหญ่ที่พูดไม่ดี พูดกระแทก เราต้องมีคำพูดที่สั้นชัดเจน แสดงถึงความเข้มแข็งของจิตใจ แต่ต้องไม่เจือด้วยความโกรธ หลายคนรู้สึกตกนรกอยู่ที่บ้าน เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่พูดไม่ดี พูดกระแทก ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ บางทีเรามีสนามรบอยู่ที่ที่ทำงาน หวังว่าจะกลับมาอยู่ในบ้านที่สงบมาพักรบ แต่ไม่ใช่มันยิ่งกว่าหนีเสือปะจระเข้ บ้านมีอยู่สองอย่าง ไม่สวรรค์ก็นรก เป็นที่ลงโทษหรือไม่ก็ที่ตกรางวัล สภาพที่เป็นอยู่คือวิธีใช้กรรมแบบหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เคยสร้างบ้านแบบไหนมา ทำให้คนในครอบครัวมีความรู้สึกแบบไหน เราเคยทำมาอย่างไรก็ต้องมาอยู่กับผลแบบนั้น ขอบอกตรงๆว่าวิธีที่ทำให้นรกทางใจหายไปไม่ใช่เรื่องง่ายๆ การโต้ตอบกับพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่มีพระคุณ ถ้าเราโต้ตอบในแบบที่ทำให้อะไรๆแย่ลง หรือว่าร้ายคาราคาซังอยู่แบบนั้น นั่นคือเราแทบไม่ได้ใช้กรรมเก่าเลย อย่างไรเราก็ต้องกลับไปรับผลอีก อย่างไรเราก็ต้องกลับไปอยู่วงจรนี้อีก ไม่ช่วยให้ดีขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ฝึกโต้ตอบแบบไม่หงอแต่ก็ไม่แข็ง เวลาที่จะโต้ตอบกับท่านเราต้องมีคำพูดที่สั้นชัดเจน แสดงถึงความเข้มแข็งของจิตใจ แต่ต้องไม่เจือด้วยความโกรธ ทำให้ผู้ใหญ่มีความรู้สึกว่า เราไม่ได้หงอ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แข็ง ซึ่งอันนี้ต้องฝึก ถ้าเวลาที่ท่านหลุดคำพูดขึ้นมาว่า ปีกกล้าขาแข็งแล้วหรอ เราต้องหยุด แต่ต้องหยุดอย่างสง่างาม ทำให้ท่านสัมผัสได้ถึงความสงบของใจ ไม่ใช่หยุดด้วยอาการอัดอั้นตันใจ นาทีที่ตั้งใจว่าเราจะฝึกที่จะมีความสงบเป็นการตอบโต้ นาทีนั้นแหละคือการปฏิบัติธรรมที่บ้าน เราจะค่อยๆเห็นผลวันต่อวัน ผ่านไปเป็นเดือนๆ เป็นปีๆ เราจะรู้สึกว่า ท่านได้รับความสงบจากเราไป ท่านหยุดเป็นเหมือนที่เราหยุดเป็นมาแรมเดือนแรมปี นี่แหละคือวิธีโต้ตอบกับผลกรรมเก่าของเราในแบบที่จะทำให้อะไรๆดีขึ้น เรียกว่าเป็นบุญใหม่ เป็นกรรมใหม่ เน้นที่ใจนะ ใจเป็นกระแสที่ส่งผ่านถึงกันได้ ถ้าเรามีความสงบ ในขณะที่คนอื่นมีความวุ่นวาย เขาจะวุ่นวายน้อยลงตามเรา ถ้าเรามีความเยือกเย็นในขณะที่คนอื่นร้อนแรง เสียดแทงเหลือเกิน ความเย็นของเราจะทำให้เขารู้สึกนึกคร้านที่จะมาทิ่มแทงต่อ อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นผลหลังจากเราได้บำเพ็ญบารมี ในการปฏิบัติธรรมที่บ้านมากพอนานพอ ร้อยเรียงจากหลากบทความของคุณดังตฤณ